กล่าวเปิดงานและอำนวยอวยชัยในโอกาสขึ้นปีใหม่และเฉลิมฉลองงานในครั้งนี้เสร็จสิ้นแล้วอยากให้ท่านประธานได้จับฉลากรางวัล เบื้องต้นสี่รางวัลใหญ่จะเป็นของใครนามบัตรหรือหมายเลขเตรียมตัวพร้อมนะครับเตรียมตัวพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศเสร็จแล้วจะมีเจ้าหน้าที่เขียนที่บอร์ดที่กองอำนวยการตรงนั้นนะครับให้ท่านได้ตรวจสอบหมายเลขด้วยตรวจสอบชื่อนามสกุลด้วยนะครับ สี่รางวัลใหญ่ที่เราจะจับเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนที่เหลือเราจะขออนุญาตให้ผู้นำหมู่บ้านและก็แขกผู้ทรงเกียรติด้านหน้าเวทีแห่งนี้นะครับได้ไปจับด้าน กองอำนวยการนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับทุกท่านครับ <laughs> พี่น้องครับเป็นชุมชนอันเข้มแข็งเข้มแข็งของชาววัดโพธิ์สว่างโพนครกที่ได้เป็นเกียรติในงานนี้นี่ครับนี่ขนาดผู้นำนะครับเต็มเวทีเท่ากับหางเครื่องหมอลำแล้วแต่ก่อนที่จะรับชมการแสดงขออนุญาตแนะนำพอสังเขปดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากผู้ใหญ่สง่าศรีทาผู้ใหญ่บ้านบ้านพลครกหมู่สิบสามครับ ผู้ใหญ่บรรจบศรีทาผู้ใหญ่บ้านบ้านพลครกหมู่ที่สิบห้าครับ อ้าวสบตบุญธรรมวงวาดหมู่สิบห้าพลครกครับสบตนิพนธ์กาแก้วบ้านพลครกหมู่สิบสามครับสบตไพฑูรย์แว่นทิพย์บ้านพลครกหมู่หนึ่งครับคุณพ่อจำเริญบุญพึ่งครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งครับผู้ช่วยบุญส่งนามสมบ้านห้วยรีครับผู้ช่วยบุญเพ็งบุญปกครับบ้านขี้ตุนหมู่ที่หกครับคุณประกอบแก้ววันครับผู้ดูแลและก็ให้ความอุปถัมภ์ในงานครั้งนี้ครับท่านผู้ใหญ่ไพรัตน์แก้ววันครับผู้ใหญ่บ้านบ้านพลครกหมู่ที่หนึ่งครับขออนุญาตขยับนะครับมองไม่เห็นกัน <laughs> ท่านกำนันสำริดโอบอ้อมกำนันตำบลพลครกครับและที่ปรากฏตัวกับพี่น้องวันนี้เป็นเกียรติสูงยิ่งก็คือผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าตูมพันตำรวจเอกคารมบุญสดครับผม ประธานในงานครั้งนี้ครับท่านสุรีจุไรวันสุทธิเสียงปรบมือต้อนรับท่านครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลครกครับท่านวัชรศักดิ์สุรสางครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพลครกคุณพ่อสมเด็จอินงามครับ โอ้ยับแต่เด้อเนี่ยบ่เห็น <laughs> ท่านผู้ช่วยประมวลพรหมมีครับบ้านขี้ตุ่นครับท่านผู้ช่วยพลหมื่นมีครับบ้านพลครกหมู่สิบห้าผู้ช่วยชัยชนะสอนโสภาและผู้ช่วยบัวทองสาแก้วบ้านพลครกหมู่หนึ่งครับ ผู้ช่วยชูชีพแก่นวิชาบ้านพลครกหมู่สิบสามผู้ช่วยนุช แก้ววันครับบ้านพลครกหมู่ สิบห้าและผู้ช่วยวอนกาแก้วบ้านพลครกหมู่สิบสามโอ้ เอฟ ซี เยอะครับ <laughs> แขกผู้ทรงเกียรติครับงานฉลองตราตั้ง เจ้าคณะ ตำบลโพนครกในวันนี้ ความเมตตาอย่างยิ่งจากผู้ทรงเกียรติหลายๆท่านหลายๆหน่วยงานมาเป็นเกียรติในครั้งนี้หวังว่าการดำเนินงานครั้งนี้นะครับจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของความสนุกสนานและความราบรื่นดังนั้นแล้วเพื่อเป็นเกียรติในงานนะครับจะขออนุญาตให้ท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวพบปะกล่าวเปิดงานพร้อมกับอำนวยอวยชัยเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่และอันฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบลโพนครกในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านสุรีจุไรวรรณสุทธิอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เขตอำเภอท่าตูมได้เกียรติเป็นประธานพบกับญาติพี่น้องครับผม
ค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า พระครูโพธิพิพัฒน นากรนะคะ หรือว่า ท่านพระครูนิเวศ คณะสงฆ์ ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะเรียนท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าตูมท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลโพนครกท่าน กำนันตำบลโพนครกและ ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นบนเวทีทุกๆท่านนะคะดิฉันนางสุรีจุริวรรณสุทธิค่ะ สุรีค่ะคนสวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือความอ้วนแล้วก็ผมสีขาวค่ะ <laughs> คือทอดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ดีใจหลายพี่น้องพ้นโคกยังคือฮอดสุรีอยู่คือเก่านะคะพระคู่กับคือฮอด คือเก่านะคะเมื่อนี้มือเศร้าเล่าว่าว่าต้องมากก็ได้สจเพิ่นว่าเอิ้นสจคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาตอนค่ำ มาเปิดหมอลำให้แน่ พี่น้องมิตรรักแฟนหมอลำระเบียบวาทศิลป์จากทั่วประเทศขอเสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณ แทนวงหมอลำเนาะค่ะเนาะพอเอะเราได้ยินอยู่แล้วว่าโอ้สื่นใจแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความสนุกงานนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านผู้กำกับ มาลงพื้นที่ควบคุมดูแลงานด้วยตัวของท่านเองท่านผู้นำ ท้องที่และท้องถิ่นนะคะมาทุกส่วนทุกฝ่ายดิฉันคิดว่า งานฉลองตราตั้ง เจ้าคณะตำบลโพนครก และฉลองกุฏิรวมทั้ง งานผ้าป่านะคะเพื่อ รายได้สมทบ ทุนก่อสร้างกำแพงเขตอภัยทานและ บูรณะพัฒนาวัด โพสว่างโพนครกวันนี้คงจะมีแต่ความสุขความสำราญและมีแต่ความสงบพี่น้องขาวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเป็นวันแรกของปี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเชื่อเหลือเกินว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้บางท่านอาจจะยังบ่ได้นอนมีบ่คะ มีหลายดิฉันเองก็เหมือนกันค่ะ งานหลายนอกจากงามแล้วงานยังสุข เนาะค่ะงานหลายเพราะฉะนั้นพี่น้องคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยวันนี้ วันที่หนึ่งของปีดิฉันเองมีโอกาสอยู่บนเวทีขอ กราบ อำนวยอวยพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพบูชานะคะขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขประสบแต่ความโชคดีประสบแต่ชัยชนะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด และตลอดไปด้วยความรักและเป็นห่วงจากพวกเราที่อยู่บนเวทีทุกๆท่านขอให้โชคดีมีความสุขและบัดนี้ได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ ได้เวลาหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ค่ะบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วดิฉันขอเปิดการแสดงวงหมอลำที่ท่านรักและท่านชอบวงหมอลำที่อยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนระเบียบวาทศิลป์ณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากท่านสุรีจุไรวันสุทธิครับจะมาเป็นประธานพบปะและกล่าวเปิดงานแล้วท่านยังจะนำโชคสู่ญาติพี่น้องของเราขออนุญาตครับกล่องนำโชคครับเบื้องต้นขออนุญาตทำความเข้าใจดังต่อไปนี้นะครับรางวัลของเราจะมีทั้งหมดสี่สิบชิ้นจะให้ท่านประธานนะครับจัดสี่ชิ้นแรกท่านใดที่มีหางบัตรมีอะไรต่างๆเตรียมไว้นะครับหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวไปรับที่กองอำนวยการส่วนอีกสามสิบหกชิ้นจะให้ผู้นำแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับไปจับที่ด้านนู้นแล้วเราก็จะเขียนขึ้นป้าย ทุกอย่างรับภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าพ้นจากตรงนี้ถือว่าสละสิทธิ์โอเคไหมครับ โอ้ยังยังมีเหลือครับยังมีเหลือมาที่หลังครับเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ครับ เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับ มีมีท่านใดที่ยังติดตัวอยู่ไหมครับเราให้โอกาสนะครับสี่ชิ้นแรกก่อนนะครับบนเวทีครับสี่ชิ้นแรก โอเคครับท่านประธานบอกว่าขออนุญาตสองชิ้นแรกแล้วก็จะให้ท่านผู้กำกับอีกสองชิ้นนะครับชิ้นที่หนึ่งครับชิ้นที่หนึ่งเป็นวัว วัวครับ อ้าวเมืองเด้อผู้ใดมีหมายเลขไว้ประจำตัวเมืองเด้อ วัวครับวัวขออนุญาตครับเจ้าหน้าที่เขียนบอร์ดด้วยนะครับเขียนบอร์ดด้วย เอาวัวก่อนเลยครับวัวก่อนครับ ท่านกำนันบอกว่าบอดอกงัวขี่ขานเลี้ยง มาแล้วครับวัว โอ้ชัดเจนมากครับเขียนมาครับตัวหนังสือสวยด้วยเป็นนางสาวด้วย นั่นเริ่มทำมาละได้ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ หก สี่ สาม สามนางสาวสำรวมทรัพย์สร้อยจิตวัวหนึ่งตัวรับภายในเดือนนี้นะครับอ่าเจ้าหน้าที่รับไว้ครับ ชุดต่อไปครับหมูครับ <laughs> อ่าเขียนไปเด้อบ้านไหนเพิ่นบอกว่า บ้านน้ำอ้อมโอ้ยมาจากทุ่งกุลาใกล้ใกล้ท่านแล้วเด้อนี่ใกล้ปอมันแล้ว <laughs> อ่าแล้วแต่ฝีมือครับแล้วแต่ฝีมือครับ ชิ้นต่อไปครับเป็นหมูหนึ่งตัวนะครับเป็นหมูเป็นหมูนะครับไม่ใช่ลูกหมูครับ ตัวหนังสืออ่านยากเหลือเกินน่าจะให้ไปสักขาเดียวนะเนี่ย ชื่อ เดี๋ยวอ่านทีหลังกลัวผิดเนาะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สอง หก แม่นหมายเลขโทรศัพท์เกินบ่เนี่ย นับไปนับมาคือเกินสิบโต บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสามหมู่สิบสามนั่นแสดงว่าลูกน้องของผู้ใหญ่สง่า <laughs> คือตำบลไหนบ่ฮู้ชื่อผมอ่านตามนี้นะอย่าว่ากันนะ สุริยุจันทลุย ถูกหรือผิดไม่ว่ากันนะครับอ้าวหมูหนึ่งตัวครับขอบพระคุณครับท่านสุรีครับนอกจากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านผู้กำกับครับ พันตำรวจเอกคารมบุญสดครับจับรางวัล แหวนทองสองวง แหวนทองสองวง ส่วนที่เหลือขอให้รับตรงนี้ใช่ไหมครับ แหวนทองขออนุญาตรับตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าหมูกับวัวขึ้นเวทีไม่ได้ <laughs> มาอีกแล้วตัวหนังสือสวยๆถ้าไม่อยู่ส่งตัวแทนมานะครับ แหวนทองวงแรกศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สี่ สิบสามมกราคมพูดแมนบ่เนี่ยสิบสามหมู่เก้าตำบลทุ่งกุลาอนุวัฒน์ศรีสังอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ เอามาเลยครับมารับเลยครับมารับเลย อนุวัฒน์ศรีสังครับอ่ะถือไปเลยครับนี่คือแหวนวงที่หนึ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตจับต่อไปก่อนนะครับจะได้ประหยัดเวลานะครับ แหวนวงที่สองครับจากท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าตูมครับ อ่ะมาแล้วครับ โอ้ย นางอีกแล้ว ไม่อยากบอกครับว่าเป็นนาง โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่งร้อยหกหมู่แปด ตำบลท่าตูม นางสุมาพรพวงบุญครูอนุบาลโรงเรียนบ้านโพนครกมาไหม มาไหมครับ อ้าวตัวแทนมารับด้วยครับเพื่อเป็นเกียรติในงานครับแหวนสองวงครับรับจากท่านผู้กำกับ นะครับเชิญครับทั้งสองท่านครับเดี๋ยวที่เหลือเราจะขออนุญาตไปจับด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นป้ายนะครับเราจะขึ้นป้ายอ้าวครูนิ่มครับครูนงรักรับแทนด้วยนะครับ อีกท่านละครับ สะดวกไหมครับอีกหนึ่งท่านครับ ถ้าไม่สะดวกก็ขออนุญาตรับภายหลังกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเราให้โอกาสหนึ่งเดือนนะครับท่าน คุณนิ่มคุณนิ่มจะขึ้นด้านหน้าหรือจะขึ้นด้านหลังครับ อ๋อด้านหน้าก็ได้ครับขออนุญาตท่านขออนุญาตครับเนื่องจากว่า พี่น้องสังเกตนะครับคนที่ได้รางวัลกับผู้มอบจะคล้ายๆกันนะครับ <laughs> อ่าคุณครูนงลักษณ์วิทิโทนะครับคุณครูนงลักษณ์ปลักเจริญนะครับเป็นผู้แทนของคุณครูสุมาพรรับแทนครับเสียงปรบมือให้กับท่านประธานพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติผู้กำกับท่านกำนันท่านนายกอบตและผู้ทรงเกียรติด้านบนเวทีเสียงมือสวดสวดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขออนุญาตจับฉลากต่อด้านล่างนะครับจับฉลากต่อเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยชมหมอลำแล้วไปลุ้นนะครับว่าจะเป็นหมายเลขของท่านไหม อ่ะประกาศรางวัลให้พี่น้องหูก่อน วัวไปแล้วหมูไปแล้วแหวนทองคำไปแล้วสองวงที่เหลือครับเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นพัดลมเป็นหม้อหุงข้าวกระเป๋าเดินทางล้อลากเป็นผ้าไหมเป็นที่นอนเป็นกระติกน้ำร้อนกระเป๋าเป้ กระเป๋าผ้าไหมกระติกน้ำแล้วก็ร่มนะครับที่เหลืออีกสามสิบหกชิ้นยังรอท่านอยู่ที่กองอำนวยการให้ทุกท่านได้โปรดลุ้นโชคนะครับจากนี้ไปครับเป็นเวลาแห่งความบันเทิงขออนุญาตให้ทุกท่านนะครับได้รับชมการแสดงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เพื่อเป็นฉลอง ตราตั้งเจ้าคณะตำบลโพนครกให้ท่านสนุกสนานหากมีสิ่งหนึ่งประการใดไม่พึงประสงค์ท่านจะต้องรับผิดชอบตัวเองซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่สห และเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรท่าตูมมีรถกลงแอร์เย็นๆรอท่านอยู่ด้านนอกฉะนั้นแล้วขอความกรุณาว่าวันนี้เป็นงานอันยิ่งใหญ่ของชาววัดโพสว่างโพนครกให้ทุกท่านสนุกสนานดูด้วยกันจนถึงคืนตอนเช้า ตอนเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สองมกราคมท่านใดไม่สะดวกทำงานลางานเพื่อที่จะพักผ่อนวันนี้สนุกสนานกับระเบียบวาทะศิลป์สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ